เดี๋ยวเราไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม นางไม่มีกันแล้วนะครับ ก็ลงระวังหัวตะปูนะเวลาลง
อะไร
หัวตะปูนะ นี่นะครับ ลูกที่สามนะครับ กำลังจะขึ้นนะครับ สำหรับลูกที่สองของเราก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ไป กดล็อกเชือกก่อนนะครับ
กระโดดเลยชิบหายกลัวจังเลย
เออมันไม่ลึกนิดเดียว
ไม่นะ
วัดน้ำทำไมไม่ต้องงอ
เออ
ไม่ไม่ได้วัดมัน
มึงเชื่อกู
เอาเนี่ยเจาะไว้เนี่ย
เออนะแค่นั้นเองไม่หนาวไม่ร้อนนี่
ไม่ก็เจาะดินไว้
อ๋อจับเออลังไว้ไง
เออ
อ๋อไม่รู้จักไอเดีย
โดดลงมาล้างเลยไม่มีแล้วไอ้เคไอ้เค
เดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีกโอ้โหน้ำแรงจะตาย
<laughs>
เย็ดแม่มึงเป็นลูกชาว
ลูกชาวเรือกลัวน้ำได้ไง
เออชาวเรือแท้ๆ
กลัวน้ำเอี่ยงเราเออ
ก็กลัวอย่างหนึ่งเพราะมันใหญ่กว่าร่องแก่งอะ
หาศพไม่เจอไง
อืม
ที่กลัวเนี่ยไอ้นี่ไม่กลัวอะไรแล้วกลัวเลยเนี่ย นี่นะครับ
เออกลัว
ไม่ใช่มันเย็น
อ่า โอ้โหปลาตัวใหญ่มาก
มันมีปิงไหม
อันนี้ไม่มี ไม่ใช่ในคลอง
มีดิเราเคยโดนอยู่
เนี่ยสังเกตดูดิ
อืมลูกที่สาม
เนี่ยลูกอย่างเงี้ยไม่ค่อยเข้า เห็นไหมเม็ดมันอยู่
อืม
สังเกตไหม
โหไม่เต็มเลยอ่ะ ไม่เข้าตัวเลย
เหมือน เม็ดมันไม่ออกมาให้ไม่ให้ปลากิน
ไม่ให้ปลากินแล้วเราจะเลี้ยงไว้ทำไม
ถ้าเม็ดมันออกมาให้ปลากินมันก็ดีมันไม่ออกมาให้ปลากิน
โอ้แล้วทำไงอันนี้ แค่ปัญหาไอ้นี่หย่อนหรือเปล่า ข้าวหย่อนไหม
ไม่เข้าสักตัว
ข้าวหย่อนหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ต้องมาจับยาเลยเลย ลูกที่สามไม่ได้นะครับเพิ่งเป็นประวัติศาสตร์ลูกที่สามแก้วครับเหยื่อเต็มเลย
เหยื่อไม่ออก ถ้าเหยื่อออกไปมันก็เข้า
ใช่
เหยื่อไม่ออก ไม่ลูกตั้งของมันดี มันไม่ค่อยเข้าเลย ไม่เหมือนลูกนอน
แล้วก็จะทำการเก็บไปเลยนะครับเพราะว่าอาหารของเรายังไม่ได้ต้มนะครับไปธุระกันมาเนาะ นี่ นี่คืออ่า คนปากหลักนะครับ <laughs> ปากหลักวิ่ง น้ำไหลครับ น้ำไหล เชี่ยว นี่นะครับ ให้ดูตัวใหญ่นะตัวสวยทั้งนั้นเลย โอ้โหยิงตัวนี้โอ้ย โอ้ย
โจ้ไว้ไหน
นี่ นี่ไง
หลัก
อืม นี่นะครับ เกาะที่อยู่กลางแม่น้ำนะครับผม เกาะก็ ปักนิ้วนู่นเห็นเปล่า
ไป
โอ้
ไกลตะไกล
โอ้ตะไคร้อยู่นู่นเลยข้างหลังเลย ข้างหน้าบ่มีแล้วโยนให้ไปแล้ว เดี๋ยวจะไม้นะ โอเค
จากนั้นเด่นจากข้างนอกเป็นไง
เอ้ยจะฟังรถตามไปดิไป นู่นนู่น เอาพ่อมัดไปตรงนู้นอ่ะ โอ้ดูน้ำไหลเป็นน้ำตกเลย ฮะ ไหลนะนิวต้องจับอันโน้น มันนี่กูจะปักให้เอาเรือเข้าไป ไม่รู้เรื่องน้ำตื้นอ่ะปล่อยดิปล่อยดิปล่อยปล่อยเลย
อืมเดี๋ยวก่อน
เอาไหลวะ ไหล ไม่อยู่ ดึงไม่ได้นั่นน่ะปล่อยเลย เดี๋ยวจะโจ้ไปถึงจะโจ้เขาเดี๋ยวโจ้เขาดันให้ น้ำก็ไหล
มึงดึงไอ้นี่หลุดแล้วไง
ไอ้นิว ไม่ใช่นะพ่อมัดพ่อมัดอันนี้เหรอ
มัดเลยทำไมไม่มัดล่ะ เออ
ไม่ใช่อันนู้นหนูจับอยู่เนี่ย
จังเลยมันจะทองดี เออ ดึง เดี๋ยวก็ลุก
หลุดไปแล้ว นี่ครับสำหรับลูกที่สาม เป็นลูกที่สี่นี่หว่าที่สาม แป้ว ลูกที่สี่นะครับ
ถ้าดึงป่านนั้นเดี๋ยวก็หลุดเลย
อืมน้อยนี่ปักดินไว้ เอาไม้ปักดินเฉย น้ำไหลมาก อันนี้ ต้องเก่งมือไว้เห็นไหม บอกแล้ว เทียนตำละ เทียนตำมือละ เข้าไปในเล็บไง โอ้โห ลูกที่สี่ กำลังขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ กำลังถอดหลักอยู่ โอเค มาแล้วครับลูกที่สี่พอได้ไหม น่าจะดีหน่อยมั้งเสียงกระตุ้นตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง วางละข้างๆไง นี่ครับลูกที่สี่นะครับ มาดูกัน โอ้โหใช้ได้ครับลูกที่สี่เอาเรื่องอยู่ พอได้พอได้ สำหรับลูกที่สี่นะครับนี่
ให้ใครตักไว้
เต็ม
โอ้เป็นไรก็
เรียกไปเลย
หา ก็ กิน
พ่อไว้ตรงนี้สองลูกไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ พ่อไว้ตรงนี้สองลูกใช่ป่ะ เออลูกที่ห้าพอดีเลยนะครับก็อยู่ณจุดตรงนี้พอดีเลย ต้องหลักจับ ไว้ครับ นี่นะครับลูกที่ห้านะครับ มาแล้ว
แรงจัด
อืมจริง นี่ไงต่อที่ดิวหนึ่งจริงๆเนี่ย ใช่จริงไงเดียว
นี่
นี่นะครับลูกที่ห้า เราทำการเก็บไปเลยครับ
เรือเสือ ละ
สำหรับลูกที่ห้านะครับกำลังแกะไม้อยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ต่อกันอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ สำหรับลูกที่ห้า